เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Naruto Konoha Master นั่นเองนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ มีระบบภาษาไทยด้วยมีระบบแปลภาษาที่หลากหลายภาษาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ มีการแจกคูปองสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ 3,000 บาทนั่นเองนะสามารถใช้เติมเกมได้ฟรีๆเลยนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีโหลดกันดีกว่า เผื่อใครอยากจะเล่นนะครับผมก็คือโหลดทางด้านเม้นปักหมุดเลยนะครับ เข้ามาที่เม้นปักหมุดแล้วก็กดเข้ามาที่ลิงก์นะครับ ให้กดไปที่ดาวน์โหลดที่กลางจอตรงนี้เลยนะ กดไปเลยนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นตัวแอป x7game มานั่นเองนะครับ ให้เราทำการกดติดตั้งไปเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในแอปเลยนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในแอปแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมหรือว่าหาเกมเล่นกันนะครับผมก็ให้มากด booster ก่อนนะครับสำคัญมากๆเลยตรงนี้ เพราะว่าจะทำให้เกมไหลลื่นขึ้นแบบไม่สะดุดนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ในประเทศจีนนะครับทำให้เรา ping ได้นะครับ เราก็กดใช้งาน booster ไปเลยเพื่อ ให้โทรศัพท์ของเรานะครับผมเชื่อมต่อ VPN ทางด้านเซิร์ฟเวอร์ของจีนนะครับให้เรา แบบว่าเล่นไม่ ping นะครับนี่เขาก็จะมีรูปกุญแจขึ้นมาข้างบนหัวนะครับผมแค่นี้ก็ สามารถเข้าเกมไปเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าสำหรับเกม Naruto Konoha Master นะครับผม เอาละครับผมก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ เราต้องทำการ login นะครับผมจะได้จำข้อมูลของเรานั่นเองนะครับโอเคเราไปล็อกอินที่ Google หรือว่าล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้นะครับ ก็คือล็อกอินด้วย Google ก็กดไปที่ Google ได้เลยนะครับล็อกอินด้วยอีเมลก็คือลงทะเบียน ลงชื่อเข้าใช้และลงทะเบียนนะครับ เรากดไปเลย ตึ๊บ นี่นะครับจะเจอคำว่ากล่องจดหมายนะครับ ให้เราทำการกรอกอีเมลไปเลยนะครับผม โอเคครับผมก็กรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดรับรหัสได้เลยนะ นี่นะครับ แล้วก็รอไม่ถึง 60 วินาทีนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะ ก็สำหรับเกม Naruto Konoha Master นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นเกมยังไงนะครับผม เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกมาแล้ว มีภาษาไทยด้วยนะครับผม โอเค รหัสมาแล้ว รหัสของเรานะครับผมก็คือ 808 นะครับ 508เท่านี้ก็สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่า นี่นะครับตัวเกมก็จะมีภาษาไทยบอกนะเซิร์ฟเปิดวันที่ 24 กรกฎาคมนี่ก็ผ่านมานานอยู่นะ โอเคไปเลยครับ เราเริ่มเกมเลยมีกี่เซิร์ฟ น่าจะมี68เซิร์ฟนะครับผมอยู่เซิร์ฟสุดท้ายเลย ไปเซิร์ฟหนึ่งดิ ผมอยากเล่นเซิร์ฟหนึ่งครับ เซิร์ฟเวอร์เต็มแล้วโอเค เดี๋ยวไปเซิร์ฟสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ ไปเซิร์ฟ68แล้วดูภาพครับจิ้งจอกเก้าหางปะทะนินจาโคโนฮะครับผม โอ้ตัวนี้เป็นภาษาจีนนะ แต่ว่ามีแปลไทยให้อยู่นะครับอุ้ยมาแล้วครับแสงสีทองแห่งโคโนฮะ มินาโตะนั่นเองครับ แล้วเกมเหมือนจะมีระบบสั่นด้วยนะ ตอนนี้เครื่องผมสั่นไม่พักเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องอยู่นะครับ ผมต้องขอดูระบบเกมการเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าเกมเปิดใหม่ แล้วมีภาษาไทยให้ด้วยแบบนี้ นี่ไง เฮ้ย Naruto นาราโตะ นี่ได้มาแล้วครับ Naruto ปะทะอาจารย์ อะไรวะจำไม่ได้ นี่ครับ ภาพสวยนะทำเป็นเล่นนะครับ เป็นแนว turn-based เกมมือถือแนวตั้งนะครับผม คล้ายๆเกมเห็ด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะ ป้าซึนาเดะ ดูครับ อุ้ยมีสีทอง3อัน SS ได้มาเป็นซากุระ5ดาวครับ เป็นฮินาตะ5ดาวเหมือนกันแล้วก็มี Naruto SSS Triple S เพราะเอ้ยมีแบบ skill พลังสถิตด้วยนะครับผม โอเคเขาเหมือนจะให้เหมือนจะบังคับผมกดนะ แล้ว Naruto 5ดาวผมอะ เงาพันธนาการใช่ป่าวะ นี่ครับ ปัง สุดวงจักร อย่างที่เอาดี โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมที่ เราจะเล่นกันก็คือแนว turn-based แล้วก็มีระบบสุ่มกาชานะครับผม แล้วก็มีระบบ ranking นะ สามารถประจนภัยกับเพื่อนได้เลยนะครับผม ตัวนี้แล้วก็การไต่อันดับ คล้ายๆกับ Prime Ranger อะไรแบบนี้หรือเปล่า turn-based นะครับ แต่ว่าเราใส่ skill เองไม่ได้นะ ก็คือต้องให้เขา ใส่ skill ให้เขาต่อสู้ไปเองนะครับ ตัวไหนมันเก่งมันก็จะได้แบบว่า ไม่มีการโกงอะไรเลยนะครับผมตรงนี้ สุ่มอีกแล้วว่ะ ปึ๊บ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  ชิป โอ้โห มาอันเดียวเนี่ยนะ โอ้โห ซาสึเกะครับ นะ อันนี้น่าจะล็อกไว้นะ ผมคิดว่าน่าจะล็อกไว้ น่าจะเป็นตัวแจกเลยนะครับ แจกแบบออสโต้ โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่นดู อย่าลืมไปเปิด booster กันด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะสำหรับ booster นะครับ Let's go let's go กดข้ามได้ไหมเนี่ย โอเค อันนี้คืออะไร โอเค แป๊บเดียวชนะแล้วนะ พอมีซาสึเกะเข้ามาแบบตึงจัด เอาดี มาเลยครับ ขออนุญาตเลยแล้วกัน จัดอัตโนมือ อ๋อ มันน่าจะใส่แบบตัวเดียวกันไม่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเค มาฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันปลดล็อกอะไรมา เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือระบบการอัปเกรดหรือว่าการใส่ของนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะมีการใส่ของให้กับ ตัวละครนะครับ สีม่วง ก็แบ่งตาม เลเวลไปนะครับ นี่มีการอัปเกรดตัวละครด้วย โอเค เอ้ย มันอัปเกรดแบบรัวๆได้ไหมเนี่ย มีการขึ้นดาวด้วยนะครับผม โอ้ เป็นดาวแดงได้นะ แต่ว่านี้ยังกีกี้อยู่ครับ อัพแบบพอๆ อัพแบบไม่ต้องเยอะมาก ใส่ไปก่อน โอเคครับ เฮ้ย อ๋อ อัปเกรด อัปเกรด สัก 5,000 อ่ะ เท่ากันครับ แต่เขาแจกมาให้เยอะอยู่นะ แจกมาทีเป็นแสนเลยนะ สำหรับชิ้นส่วนการอัปเกรด อันนี้คืออะไร อุ้ย สามารถรับได้ครับ อ๋อ ผ่านด่าน ได้จานไกลมา เอาดี นี่คืออะไรวะ มันมีให้กดข้ามด้วยนะครับ สามารถกด สร้างตัวละคร ชื่อเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า โอ้ยได้ว่ะ เติมได้ด้วยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าเกมมีแจกตั๋วนะครับผม 30 ใบเลยนะ สามารถสุ่มฟรีได้เลย 50 ครั้งนะครับ เพราะว่า ครั้งแรกก็คือ 2 ครั้งที่มันแจกฟรีนะครับ แล้วก็ ไปรับในกล่องจดหมายอีก 30 ก็เป็น 50 นั่นเองนะครับ โอเค เท่านี้แหละที่ผมลืมบอกไปนะครับผม บ๊ายบาย
เป็นในใจได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.